ขอแก้มือครับเสิร์ฟไปเกี่ยวขึ้นมา วัดสำโรง ข้ามไป เทพทองหล่อเกี่ยวขึ้นมาเอาโอ้โหฟาวครับเจ้านี้ช็อตนี้ฟาวครับ ฟาวนี้ครับฟาวนี้ครับไม่ได้ครับฟาวฟาวฟาว ฟาวฟาวครับจังหวะนี้ สกอร์หนึ่งต่อสามครับ
น้ำสองลูกเห็นดังไว้ก่อน
เสิร์ฟต่อเออ โอ้โหเสิร์ฟข้ามนี่คือเป็นแต้มเลยนะครับ
เหมือนเมื่อวานไง
โกนครับว่าไง ชิตกลเสิร์ฟลูกนี้โด่งไหมโอ้โหขนมหวาน วัดสำโรงวัดสำโรงไม่ใช่ทองวัดสำโรงโอ้โหเสิร์ฟข้ามเป็นแต้มครับโอ้โหสกอร์สกอร์หนึ่งต่อสามครับ
เอาให้ข้ามไปก่อนดีกว่า
อ่าเขาบอกข้ามไปก่อนข้ามมาเกี่ยวสวยเกี่ยวหนึ่งเกี่ยวสองชิดสกลโอ้โหไม่ยังละเกี่ยวได้เทพรอเกี่ยวเอาโอ้โห ดูนะครับโอ้โหนี่ ได้แต่ยืน บอกว่าโอ้โห เกี่ยวไม่ไหวจริงๆครับลูกนี้บอกว่าฝังจริงๆครับ
สองสาม
เอาปืนเสิร์ฟต่อครับสองต่อสามเสิร์ฟโด่งข้ามไปโอ้โหขนมหวานก็ชิตกลตั้งตั้งหน้ารอโอ้โหวัตโลโคไป โด่งไปโด่งไปเห็นไหมโอ้โหดูใช้ลำเท้าโอ้โห ลูกนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหลูกนี้เป็นไปได้ไงครับโอ้โหโด่งโด่งครับโด่งโด่งติดเน็ตโอ้โห โอ้ตาย สกอร์สองต่อสามครับเสิร์ฟข้ามมาเกี่ยวหนึ่งเกี่ยวสอง วัดตะลงโขกไปโอ้โหเทพนอเกี่ยวขึ้นมาสวยงามเอาใช้ลำพร้าวขอแก้ตัวโขกมาโอ้โหเกี่ยวได้เกี่ยวได้โอ้มาดูโอ้ยเอ้ยมาตะลงโอ้ ช็อตนี้ครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหไม่น่าเชื่อครับมันลงไปได้ไงครับเนี่ยโอ้โหใช้ลำพร้าวได้ยืนดูครับ ชิตกลเสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟต่อไป
คือมาจังสั้นผู้ว่า
โอ้โหเอาละครับใช้รองเท้าแก้มือโอ้โหโขกโด่งมาโอ้ที่โอ้โหยังไงวัดตะลงซันแบ็กโอ้โหเฮ้ยอย่างไรเล่นต่อเล่นต่อครับไม่มีฟาวลูกนี้ไม่ฟาวไม่ฟาวเล่นไปโอ้โหกรรมการบอกไม่ฟาวโอ้โหโยกไปโยกไปที่โอ้โห โอ้โหมงอย่างนี้โด่งๆงี้ก็ออกดีครับมงแบบนี้ สกอร์ สองต่อสาม อ่าเสิร์ฟมาโด่งมาโอ้โหยกสวยจังหวะนี้เกี่ยวหนึ่งเกี่ยวสองซันแบ็กวัดตำลงโอ้โหซันแบ็กโด่งจริงเลยครับโอ้โหนี่โด่งมากครับเฮ้ยใช้ตำลงโอ้โหชาลามาพักกิจพักสูครับลูกนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยวัดตำลงโอ้โหซันแบ็กอีกแล้วโอ้โห โอ้โหซันแบ็กติดในครึ่งเนี่ยครับเวลาลูกนี้ต่อไปต่อไปไม่ได้นะครับกรรมการบอกว่าไม่ให้ผ่านครับสกอร์สกอร์สามสามโอ้โหเสิร์ฟต่อครับ โอ้โห เสิร์ฟต่อ สามต่อสามโดนเข้าไปโอ้โหเกี่ยวหนึ่งเกี่ยวหนึ่งโอ้มาดูเกี่ยวสองใช่ชิดโอ้ยมงโด่งอย่างนี้ยังไม่ครับ ลูกโด่งอย่างนี้ยังไม่ครับโอ้โหเพื่อนบอกหวานเจี๊ยบเลยครับชัยลาดพร้าวยิ้มหวานเจี๊ยบก็ลูกนี้เอามือเสิร์ฟไปครับโอ้โหมือเสิร์ฟต่อโอ้โหลูกนี้ออกนะครับออกนะครับกรรมการออกนะครับ ห้ามประท้วงนะครับลูกนี้ออกคือออกนะครับหลักฐานมีครับ
องศาแปลไม่ได้ ออกนู้นสองลูกแล้ว
สกอร์พลิกกลับมาตามนะครับสามต่อสี่นะครับ ชิดสกลเสิร์ฟต่อครับ
ครับผมขอบคุณ
เสิร์ฟโด่งมาโอ้โหหวานเจี๊ยบป่าปื๊ดยกมาไงหนึ่งสองโอ้โหลูกสามข้ามไป โอบบักรูใช่ไหมโอ้โหวัตถุโขกโด่งไหมโอ้โหแต่ว่าโดนโด่งไปอีกโอ้โหต่างฝ่ายต่างโด่งใส่กันครับในวันนี้มงโด่งไหมโอ้โหโด่งไปหลังโอ้โหเทพรอยกมายกมาใช้ลาดพร้าวโด่งมาอีกแล้วโอ้โหนี่โอ้โหโอ้มาดูยกได้โอ้ปาดเข้าไปเฮ้ยเกี่ยวได้เกี่ยวรอเฮ้ยลงแล้วโอ้โห ไม่ออกนะครับไม่ออกนะครับลูกนี้ challenge ได้นะครับไม่ออกไม่ออกครับ เต็มเส้นครับเต็มเส้นครับ
ดูเนี่ยขนาดเราหวิง
<laughs>
นักข่ายยังพุงนี่
สกอร์สี่เท่ากันครับ สกอร์สี่เท่ากันครับชิดสกลเสิร์ฟต่อครับ ตรงนี้ไหม โด่งมาโอ้โหไทยละพร้าวมงแก้มาโอ้โหเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้โห โอ้โหลูกนี้ครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเกี่ยวไม่ติดนะครับ อาจารย์เทพทองหล่อเกี่ยวไม่ติดได้ไงครับ
นอนเรียนคอมอยู่แล้ว
โอ้โห ชิดสกลเสิร์ฟต่อครับ โด่งมาโด่งมาโอ้เทพหล่อเกี่ยวหนึ่งเกี่ยวสองยกมาให้ป๋าบึ้ดมงไว้โอ้โหโอ้ยังเกี่ยวอยู่วัดสำโรงเกี่ยวสวยลูกนี้โอ้โหยังได้อยู่โด่งมาโด่งมาโอ้โหตั้งหนึ่งตั้งสอง ใช้ละเราโคกโด่งมาอีกโอ้โหยังเกี่ยวได้ วัดสำโรงวัดสำโรงโอ้โหยกให้โอ้มาดูโอ้โหป่ามาลูกนี้ยังได้ได้ ป๋าบึ้ดซันแบ็กโอ้โหลูกนี้ ลูกนี้ โอ้โหซันแบ็กธรรมดามากเลยครับโอ้โห ซันแบ็กธรรมดา อ่าสกอร์ห้าต่อสี่ครับ ชิดสกลเสิร์ฟต่อครับลูกนี้ เสิร์ฟโด่งไหมโอ้โหเทมรอเกี่ยวหนึ่งเกี่ยวสองป่าปื๊ดป่าปื๊ดมงไปโด่งโด่งไปก่อนแก้ไปโอ้โหเกี่ยวหนึ่งเกี่ยวสองชิดชิดสกลชิดสกลโอ้โหมงโด่งมาป่าปื๊ดเกี่ยวหนึ่งป่าปื๊ดเกี่ยวหนึ่งป่าปื๊ดโขกโด่งไปโอ้โห ลูกนี้ โอ้โห วัดสำโรงบอกขอแมคโครด่วนเลยครับลูกนี้โอ้โหทำไมมันสกอร์สี่ต่อหกครับ
เมื่อกี้มันการสี่ห้า
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สี่หกสี่หกสี่หกมีมี challenge มี challenge ครับ สี่หกสี่หก เฮ้ยเฮ้ยนับผิดนะครับนับผิดครับมัวแต่ภาพไปหน่อยครับขอขอไปครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไป วัดสำโรงโขกเอ้ย โอ้ ออกครับออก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 ลูกนี้ออก ออกครับออกออก
ห้าหก
สกอร์ห้าต่อหกไป
ดูสิดูสิดูสิ